ผมจะให้ดูคลิปวันนี้ก่อนว่าผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐเนี่ยพลเอกเจมส์ แมคคอนวิลและคณะเนี่ยได้มา บินเข้าไทยละหลังจากที่มีข่าวคราวว่าตกลงจะยอมให้ตรวจไม่ยอมให้ตรวจหลังจากที่เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางเนี่ยปรากฏว่า พลเอกแมคคอนวิลก็ยอมนะครับแล้วมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยเราให้ดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่เป็นคลิปที่มาจาก Facebook ของ Smart Soldier Strong Army นี่ได้แอบข้าได้ไปถ่าย Exclusive เลยนะเนี่ยให้ดูครับนี่พลเอก แมคคอนวิลยอมครับนี่เดินเข้ามาอย่างนี้ครับใส่หน้ากากมานะครับ แล้วก็มานั่งตรงจุด หลังจากที่ตรวจแล้วเนี่ยก็มาพบกับพลเอกอภิรัตน์ผู้บัญชาการทหารบกของเราเห็นไหมครับ ใส่หน้ากากกันเต็มยศเลยทุกคนด้วย ทั้งคณะที่มาซึ่งมีประมาณ5คน หลังจากที่เป็นข่าวคราวว่าตกลงจะยอมมาตรวจไหมจะไม่ยอมมา ควอรันทีนหรืออย่างไรนะครับนี่ครับเห็นภาพนะครับว่าคณะที่มาด้วย กับผบ.ทบ.ของสหรัฐนั้นก็ยอมใส่หน้ากากกันทุกคน มาจากการที่ผมคิดว่าคนไทยเราเนี่ยได้วิพากษ์วิจารณ์มาก่อนหน้านี้วันนี้ก็มีท่านทูตสหรัฐประจำประเทศไทยครับ ไมเคิล ดีซอมเบรเนี่ยก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาลไหว้ด้วยนะครับไหว้สวยด้วยไหว้ด้วยแล้วก็ใส่หน้ากากเต็มที่ไปพบรองนายกประวิตร วงษ์สุวรรณครับ เพราะว่า อันนี้ก็อีกภาพหนึ่งตอนที่ลงมาจากรถนี่ก็ใส่หน้ากากเต็มที่ครับทูตสหรัฐ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลเปรียบเทียบกับครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปทำเนียบไปพบกับดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกตอนนั้นท่านทูตไม่ใส่ shake hand ด้วยนะเนี่ยเห็นภาพนี้นะครับผมไม่ดู <laughs> ภาพนี้ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสูงมากก็คือ คุณสมคิดทำหน้าปูเลียนปูเลียนทำตัวไม่ถูกเลย shake hand เสร็จแล้วก็นั่งประชุมก็ไม่ใส่หน้ากากอีกทั้งที่คณะของเราเนี่ยดร.สมคิดเนี่ยผมเห็นดร.กอบศักดิ์ก็อยู่ตรงนั้นนะทุกคนใส่หน้ากากหมดแต่ท่านทูตไม่ใส่บางคนบอกใส่นะใส่บางช่วงนะนั่นแหละแต่ว่าตอนที่ ถ่ายรูปกับดร.สมคิด ท่านทูตก็ไม่ใส่ อีกวันหนึ่งครับวันต่อมามีงานวันชาติวันที่4กรกฎาคมที่สถานทูตอเมริกันที่บ้านทูตนะวันนี้คราวนี้จัดเนี่ย ปรากฏว่ารูปที่มีคนไปงานส่งมาให้ผมเนี่ยไม่มีใครใส่หน้ากากเลย แล้วเขาก็บอกผมว่าอ๋อเกรงใจเจ้าภาพเพราะว่าเจ้าภาพไม่ใส่บอกว่าไม่ต้องใส่ ฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่ไปงานวันชาติวันนั้นก็ไม่ใส่กัน ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไง คือถ้าสมมติว่าท่านทูตสหรัฐรู้ว่าประเทศไทยเราเอาจริงจังเรื่องนี้มาก ก็ควรจะต้องใส่ หน้ากาก จัดงานวันชาติก็ต้องใส่หน้ากาก อาจจะบางช่วงที่ถ่ายรูปอะไรก็ว่าไปแต่ว่าภาพที่ส่งมานั้นไม่มีใครใส่หน้ากากตลอดงานเลยครับ ก็เหมือนกับว่า เป็นนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าไม่ทราบว่าสถานทูตสหรัฐนั้นไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ประเทศอื่นๆเขาทำกัน